อยากได้วินแชร์ให้ตาค่ะ
รถวินแชร์
รถแชร์รถวินแชร์ให้ตา
อ่า
พอได้ไปตรงนี้ตรงนั้นเบิ่งพอเปิดหูเปิดตากับเขาเบิ่ง
อ๋อ พอได้พาตาออกไปเดินสูดอากาศ
จ้า จ้า
ว่าจะถามว่าถ้าหน่วยทหารเนี่ยเป็น
จ้า
ที่พึ่งของประชาชนได้เนี่ย ในทุกโอกาส
และเสียงที่คุณผู้ชมได้รับฟังไปนั้นนะคะเป็นเสียงของคุณยายพานโสมศรีแก้วอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีบอกเล่ากับเราถึงความต้องการกับหน่วยทหารค่ะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก กองกำลังสุรนารีที่ได้ให้การช่วยเหลือนะคะมอบแสงสว่างแห่งความหวังเป็นรถเข็นวีลแชร์พร้อมกับเครื่องอุปโภคบริโภคส่งตรงถึงบ้านในช่วงค่ำแทนความห่วงใยจากแม่ทัพภาคที่สองตามนโยบายของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกที่ให้หน่วยขึ้นตรงดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างคุณตาดูตุ่มพกาค่ะอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียงป่วยด้วยโรคเส้นเลือดสมองตีบมากกว่า สิบ ปีแล้วดำเนินชีวิตอย่างยากลำบากอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับยี่สิบสี่ หมู่สอง ชุมชนคุ้มฐาน ตำบลละหารทราย อำเภอละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์คุณตาเป็นหนึ่งในผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับผลกระทบและมีการสำรวจคัดเลือกจากประธานอสมหมอประจำบ้านรวมถึงหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลละหารทรายเป็นผู้ป่วยติดเตียงฐานะทางบ้านยากจนและจำเป็นเร่งด่วนที่สุดเพราะคำว่าการให้ความช่วยเหลือนั้นรอไม่ได้ค่ะ